สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำช่วงกลางวันแกว่งตัวในกรอบแคบ โดยตลาดนะคะยังคงมีปริมาณการซื้อขายที่เบาบาง ด้านนักลงทุนจับตาสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน เพื่อประเมินผลกระทบต่อเศรษฐกิจ อีกทั้งสหรัฐนะคะตรวจพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายวันสูงถึง ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รายและเสียชีวิต หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ราย โดยยอดผู้ป่วยใหม่รายวันข้างต้นนะคะ ถือเป็นสถิติสูงเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่นับตั้งแต่เริ่มมีการระบาดใหญ่ในสหรัฐ ขณะที่เมืองใหญ่หลายแห่งในสหรัฐนะคะ รวมถึงนครนิวยอร์กได้ลดระดับหรือยกเลิกการจัดงานฉลองปีใหม่ติดต่อกันเป็นปีที่สอง ราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวไซด์เวย์ในกรอบ โดยมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะ จะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้นะคะ จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ดอลลาร์ สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองห้าหกสี่ อ้างอิงราคาของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งที่สองเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองห้าหกสี่ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นแปดพันสามสิบ บาท แปดสิบสี่ สตางค์ ขายออก สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองห้าหกสี่ สรุปรวมของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ราคาเป็นลบไปที่ ห้าสิบ บาท แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ